ไป
อันนี้นะครับผมลุงหลอด FC มาถ่ายหางบั้งไฟล้านครับ อ.เฉลิมพลของท่านสจโอเลนะครับ ลงนมเองเลยนะครับมื้อนี้นะครับ ผมสิเป็นยังไงโปรดติดตามนะครับ นี่นะครับผม อ้าวนี่นะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดไปถ่ายมุมใดดี ถ่ายมุมนี้นะครับ
ไปกัน โทรศัพท์รถ มาติดต่อกับพ่อแหนะครับ มาติดต่อกับพ่อแหเรา มาถามกับพี่น้องผู้เป็นไร กลับมาคุยมาคุย กับเรา อาจจะยุมาคุยไปหลังไว้ บัตรกำลังเปลี่ยนแปลง
โอ้ยสวยนะครับผม บ่อธรรมบาจานะครับ ท่านสจเลนะครับ ลงนมลงตมเองเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ มาเชียร์เอาใจซอยไปนำกันครับ บั้งไฟล้านบั้งแรกของค่ายนะครับพึ่งฮอกกะหัดเฮ็ดนะครับ อันนี้คือ ทีมงาน บั้งไฟล้านครับอ.เฉลิมพลครับ ขั้นตอนในการลงนมอันนี้น้องลิงนะครับผม
ครับสุบัติฐานที่ 3ของเจไหมนะครับ ตามนั้นนะท่านเด้อ รับทราบกลุ่มต่อไปนะครับผู้มาเล่นนะ บอกเป็นกลุ่มให้ฟังโยนะครับเอาฐานที่ถึงนักนะ กลุ่มต่อไปครับกลุ่มต่อไป ก็ได้ตามรองประกาศตลอดก็พอวิชาเพื่อน เอากับมาแทนน้องผมพวกนี้ ฟังฐานนำ
มัน
เฮ้ยยันว่าขุนย่างอยู่
ครับได้
ไปไกลเตือกก็ตอนมันเป็นยางมาวัด
กำลังย่างมาก ลงมาเลยกัน
ร่วมปีกเลย แสดงว่าเจ็บเติบอยู่ เพราะว่ามันเป็นแสน เจ็บเติบอยู่
นับบั้งไฟมาร่วมแข่งขันชิงรางวัล ขอให้น้องดูแลเบิ่งแยงพ่อใหญ่เดี่ยวเด้อกับทีมงาน
เอาอีกแล้วบ่
ตอนนี้บักธาตุหักขึ้นนำแล้วนะครับ ฟังทั้งนั้น บักธาตุหักเทพไทยย้อยนะครับ 447 ข่าวดีนะครับ ดีใจนะที่ข่าวเด้อ นะ บักไก่ย้อยคนนี้สวยนะ โอ้ นับนะครับ 447 มากล้า
ดูนี่คนรู้จักไหม เดี๋ยวได้ซ้ำก่อน
นี่คือลำตัวของ อ.เฉลิมพลครับ เป็นบั้งไฟล้านนะครับ เบิ่งหันอยู่ในการลงนมนะครับ ลุงหลอดกะนี่นะครับ
ครับ เรียบร้อยพอนะครับ
ค่าย อ.เฉลิมพลครับ ใหญ่มากๆ เลยนะครับผม บั้งไฟล้านนะครับผม กำลังลงนมอยู่นะครับ ตอนนี้ หางก็งามนะครับ ตอนนี้ หางจักโลครับอาจารย์
11 โลครึ่งครับ
11 โลครึ่งนะครับผม อ๋อ อาจารย์คืออาจารย์สุร้อยจากดงเค็งนะครับผม แน่เนาะ
เบิ่งไอ้เพิ่นครับ
เฮ็ดให้อ้ายเพิ่น โอเคนะครับผม
กับปิยะสุขฟ้า
นี่
ทีม
สร้าง
เฉลิมพล
ดื้อ รอลุ้นรอเชียร์ครับ
ฐานที่สาม
บ่ลงนมเองวะครับนี่ ลงวะ ได้นะครับผม เดี๋ยวท่าน สจ. สิลงนมเองนะครับ อยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บ อีกสักครู่นะครับ ให้ได้ลุ้นนำกันนะครับ นี่คือลูกชายหนุ่มรูปหล่อนะครับ หมู่บ้านนี้ลุงหลอดหวานเจี๊ยบนะครับ มาไล่ อ.เฉลิมพลบั้งเดียว หวานเนาะว่านนี่ หวานเจี๊ยบนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวลุงหลอดเลี้ยงน้ำโออิชิอีกนะครับ เฮามาเชียร์ไฟล้านนะครับผม ว่าสิผ่านหรือไม่โปรดติดตามนะครับผม น้องลิงนะครับผม น้องลิงนะครับ อันนี้นายต่อเงินแสนเลยนะครับ ว่าเฮาก็จับต่อกะ เฮามาจับต่อจักมื้อแล้ว สองบ่ หรือหลายมื้อแล้ว
ไม่ หลาย โรงเรียนเพิ่งมาไง
อ๋อ เพิ่งมานะครับผม ลุงหลอดเห็นจับเมื่อวานกับหวานช่วยแล้วนะครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใดโปรดติดตามนะครับ
อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ น้อย น้อยครับ น้อยต้องเข้าสอง เบาๆ เด้อ
แล้ว คนละเอาหันขึ้นไปจนสุด
คุณหลอด
ไม่ไปแล้ว
ครับผม วันนี้มันจะเข้าฐานที่สองต่อไป รับทราบเด้อ รับทราบ ชัดเจนเนาะนายเนาะ ครับผม ครับผม มันโทรศัพท์มา ผู้บริติดต่อมันจะรับแต่ครับ เจไม่ต่อเทพสมพรครับ ครับ ที่เริ่มนี่ฐานที่หนึ่งเลย ตอนนี้นะครับ ไอ้เครื่องกระบ้านะครับ มองไกลจากพี่จากน้อง
ขึ้นได้ไหม ขึ้นฐานไหม ไปเหยียบต่อ
นะครับ เอามาในห้องข้าง
สูงจัด
ขาจะสูงมันขั้นสี
ไปนะครับ เอาเวลาในตอนนี้นะครับ เวลาในตอนนี้
บังหมู
บังกินหมู
บังกินหมูเรียกนะ
บังกินหมู
บังกินหมูไหม
บังอะบังกินหมูไหม
บัง
มอนี่บ่ แสดงว่าเขาต้องถ่าเทพสมพรลงหมดเลยนี่ เพราะว่าเทพสมพรมันบ่ขึ้นทางนี้
โอ้ย
แม่นแม่นแม่นเทพสมพร
เอาพ่อแต่หมอนเราอยู่บนนั้น
300
บ้านจุดก่อนเนาะ
โอ้ย มันลงเลย มาถามเดี๋ยวไปฟังนะ
ถามมาบัง
มีเงินช่างบ่ครับ
ระวังกินหมูแม่
ไม่มีเงินช่างไหมครับ
นี่เทพร่มเช่านะครับ มื้อนี้นะครับผม แจ๋วแล้วนะครับ
ผมจะมากำเงินช่างของลูกพี่ สจ. ครับ 220 แผลเดียวครับ
120 แผลเดียว
ได้ไหมครับ
ใช่หรอ
พูดตกพูด ลูกพี่เบิ่งแน่ ลูกพี่เบิ่งแน่
โอ้ นี่ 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 หัว
เขาในงานนี่นี่
นี่ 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 อยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ฮัดลงไป ลงไป เฮาขึ้น เดี๋ยวลุงหลอดสิให้มาลำเด้อ ลำได้พร้อมนะครับ น้องลิงนะครับ ลำหันหัวผายทาแล้วนะครับ
จริงๆ แล้วเราน่าจะเอาลงไปเดินป่องตูดนั่นล่ะ
ยัดดึงไม้ไหวไหมล่ะ
บ้านนี้กับเจ้าเจ้ากันแดงนะครับ บั้งไฟสองที่นั่ง ปัจจรัต 88 มีจตุปัจจัยอยู่ 70,500 บาท
เสือร้ายจากดงเค็ง <laughs> อาจารย์สร้างเสือร้ายจากดง
มาหาฐานเลยนะ ของพ่อแดง คุยกับพ่อแดงเลยนะครับ มันเบิร์นหน้าเบิร์นหลังเว้ย จำปลอดภัยแล้ว อย่าหายนิดหน่อย
ยะ
เนาะ ผมเอา
ยะ
ใช่หรือเปล่า
นี่นะครับผม นี่นะครับผม ลุงหลอด FC มาถ่ายหางบั้งไฟล้านครับ อ.เฉลิมพลของท่าน สจ.โอเล่นะครับ ลงนมเองเลยนะครับ มื้อนี้นะครับผม สิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับ นี่นะครับผม อ้าว นี่นะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดไปถ่ายมุมใดดี ถ่ายมุมนี้นะครับ
ไปกัน โทรศัพท์รถ มาติดต่อกับพ่อแดงนะครับ มาติดต่อกับพ่อแดงครับ มาถามกับพี่น้อง ผู้เขียนได้
ใส่ 2 เดือนบ่
กลับมาคุยมาคุย จับได้ อาบน้ำยุมาคุยตลาดไว้ ปัจจุบันแปด
โอ้ยสวยนะครับผม
เล่ทำการเองเลยนะ
บ่ธรรมดานะครับ
โอเล่ทำการเองเลยนะ
ท่านสจเลนะครับลงนมลงตมเองเลยนะครับตอนนี้นะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับมาเชียร์เอาใจซอยไปน้ำกันครับ บั้งไฟล้านบั้งแรกของค่ายนะครับพึ่งฮอกกะหัดเฮ็ดนะครับ
บ่หลอดวะนี่บ่หลอดวะนี่
แมนครับบาวหลอด
ที่หลอดวะนี่แต่ที่หลอดไทยในอันนี้ FC คือกันนี่ FC
สวัสดีครับผม FC ลุงหลอดนะครับผม
ที่หลอ ดลุงหลอดลุงหลอด
ครับ <laughs> ตัวจริงของแท้นะครับผม
ตัวจริงของแท้ ของแท้ครับวันนี้ว่าสัญญากันเลยว่า
มันนี่ของแท้นะครับผม สีมาทายให้พี่น้องเรียน
สีมาไรสวด ของสจโอเรว่าสั่น
นี่นะครับผม
เยี่ยมแน่เถิด
สีมาไรสวด
อาจารย์สร้างครับเยี่ยมแน่ครับ อย่าสินาบูดร้ายครับ
ยิ้มน้ำแน่ยิ้มน้ำแน่โอ้ยเว้ยจะเกลียดไรอะสจ
อุ้ย กดดันนะครับเพื่อนกดดันเนี่ยผม
กดดัน โอ้ยดังปึ้งปึ้งเลยนะ ลุงจอยลุงหลอด เสียงดังปึ้งปึ้งนี่ คงจะนะ
คงจะนะครับน่าจะหวานนะครับ
คงจะหวานเจี๊ยบนะ น่าจะหวานเจี๊ยบ
นะครับนี่การ เร่งนะครับว่าตัวถึงหรือไม่นะครับ
น่าจะหวานเจี๊ยบ
น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับมือนี้
ลอยเพียงจะขามได้บ่ครับ
ลอยเพียงๆนะครับ มาลุ้นเลขลอยเพียงๆนะครับผม
เอาจะเล่นมากันสจ
ตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะครับผม
โอเลี้ยวสันเลยว่า
มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับสจโอเล่นะครับผม
น่าจะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ขาม 100ได้หรือไม่นะครับรับรองว่า
หวานเจี๊ยบ
บ่แตกได้หลายนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ
น่าจะหวานเจี๊ยบ
สุดยอดนะครับมือนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวขี้ตมลงมาข้างล่างเด้อ
ลุงหลอดได้ค่าน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังครับลุงหลอดมาเชียร์โดยเฉพาะครับเชียร์ด้วยใจเป็น FC เพิ่นนะครับผมบ่เข้าแล้วครับผมนี่ลุงหลอดมาตรฐานนะครับผมให้กำลังใจผู้ประกอบการนะครับผม
เอาไว้เขาพี่ว่าเขาพี่ โอเล่ว่า
นี่นะครับผม
เขาเลยเขาพี่เนี่ยโอเล่ว่า
บ่ยากครับบ่ยากบ่มีปัญหานะครับลุงหลอดใจรักอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับอุ้ยเสียงดังมวลเหลือเกินนะครับผม
เออ ดังกึมกึมเลยว่ะมันของเพี้ยนมา
นะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับกับอ.เฉลิมพลนะครับผม
ดังมันของเพี้ยน
อุ้ยนะครับ
ดังมันของเพี้ยน
แจ๋วเลยนะครับ
น่าจะหวานเจี๊ยบนะ
น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ
ครับทองแบบสองบังบางแรกกำลังเข่าฐานเด้อ นี่คือลานแรก ลานจะเล่นข้าเขา ได้เบิ่งบั้งไฟหางใหญ่จะเดินข้าเขาเป็นขวัญตา
นี่คือท่านสจเลนะครับ
รอคอย
ลงนมลงตมเองเลยครับ จังหวะสุดท้ายนี้นะครับผม
เดี๋ยวพ่อผมว่าจะถามตอบแค่เด้อประเภทหางใหญ่นะครับ
น่าจะหวานเจี๊ยบนะ น่าจะหวานเจี๊ยบนะคุณโอเล่นะ น่าจะหวานเจี๊ยบ
กับคุยกับบั้งไฟของปัญจรัตน์เป็นแบบ
โอ้ลงของหญิงเลย ลงของไปหาหญิงวะ เบิ้งเขากล่องครับเนี่ย
ยายนเด้อยายน ทีมงานไปถ่ายอยู่ไหนได้ ยายรุ่นนะครับ
ไม่กี่ละ ไม่กี่ลูกหลานร่างไทยทำ
นี่นะครับ
ครับตรงนี้มันแก่นะครับบั้งไฟ
นะครับ เงียบแห้งเลย
เอ้ยเนียบมากๆครับ
เงียบ
สุดยอดสุดยอดนะครับผมโอ้ย ไปบ่ยังขึ้นลุงหลอดตื่นเต้นแล้วนะครับผม <laughs> ตื่นเต้นน้ำนะครับให้ก็จะของของไฟเองเลยนะครับผมตื่นเต้นมาดิ้ง
ไอ้ผลไม้เอาใจซอยด้วย
โอ้ไฟลานนั่นนี่นะครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะครับลุงหลอดนะครับผม ลิงไปถือเอา
สะพายพี่เฉย
พาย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 
พายไว้เดี๋ยว
อ่ะไม้ลุงพายให้ก็ได้มะ สิได้แบ่งไฟได้สะดวก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปเลยไปเลย
เอาออกจากล่างล่างออกก่อนยกล่างก่อน
แจกผลไม้ครับลุงหลอด
ครับผมแอดผลไม้
ยก
ยาวเลยเนาะ อู้ยาวใหญ่ครับนะครับผม
ครับผม
เป็นไง
ลุงหลอดถ้าของไทยภาพ กดไลค์กดใจให้
ขอบคุณหลายๆครับผมเป็น FC ลุงหลอดนะครับผม
กดรัวๆ กดรัวๆรัวๆ
ครับ
คนหนักแห้งมันแบบคนไหวเนาะ
น้องเดี๋ยวเบิ้งแล้วก็เดี๋ยวเบิ้ง
พี่แม็ก พี่แม็ก
แอดผลไม้ไหม แอดผลไม้พัฒนาไปที่ล่ะขายทุเรียนราศี
แอดผลไม้ขายทุเรียนราศีนะครับผมฝากไว้พี่ให้พี่น้องนะครับวันนี้มาเชียร์บั้งไฟอ.เฉลิมพลน้ำกันนะครับผม
สู้ๆครับ
สู้ๆนะครับเหลือแต่มานนะครับ
มันเวียงยากไอ้ ไอ้ย่างถอยหลังแผ่นเดินหนักเอาหางผ่านก้อนเลย
แล้วเปรียบของเรานี้ด้วย
นะครับ เห็นท่าแป้งขาวจุนพูนนะครับเบิ่งหันบอกหนาขาวบัดนีนาเนียนนวลอุบหุบนะครับน้องเลิงนะครับเบิ่งแต่ใบหูก็ หวานรอแล้วนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แม่แก้วนะครับผม
สู้ๆเจ๋วเจ๋ว
มีแฟนแล้ววะมีแฟนแล้ววะดิเฮ้ย นะครับคุยนัวหัวมอนกับน้องลิงนะครับผม ไอ้ชื่อยังก็ไอ้
ชื่อปิยะครับ
ปิยะเนาะครับผมนี่คืออาจารย์ปิยะนะครับผมมือน้ำมือนี่นะครับผมนี่อ.เฉลิมพลนะครับผม
เอานอนจะถึงรถ
แม็ก แม็ก
หนึ่งสอง สามสี่
ครับขึ้นทันบ่
ไป
อุ้ยเฮาอ่ะ กันหัวดอกไฟอยู่แต่ว่าให้แบก หัวเข่าบ่
เจ้าแบบทั้งคอบ่
เออ
เอาเลยบ่
มาซอยกันหลายๆนะครับ อันนี้คือการยกบั้งไฟล้านขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ นะครับบั้งไฟล้านครับ หลีกทางไฟนะหลีกทางหลีกทาง หลีกทางหลีกทางหลีกทาง
หลีกทางบังหน่อย
หลีกทางหลีกทางหลีกทาง หลีกทางบั้งไฟล้านครับ ดีดทางบั้งไฟล้านมาแล้วหลีกทางครับหลีกทาง หลีกทางนะขอทางขอทาง ขอทางครับขอทาง
หางดี
เบิ้งต่อเบิ้งต่อต่อต่อ
หางนี้ไม่แจ้งครับพ่อแถเลยนะครับเด็กๆไหนครับเราเรียวแล้วมาไม่แจ้งไม่ชัดเจน
หมายความสุดๆ หางในพูดหางในพูดต่อเลยเบา
เอาหัวตู้ฐานก่อนหัวตู้ฐาน หนึ่งสองสามเอาสุดยอด สุดยอดนะครับ
เบาดีพี่น้อง ครับเจ๊ไม่สักวันนี้รอต่อ หางไงได้ทันตั้งแต่เขาไม่ได้ทันเพราะว่าหางไงเป็นตัวเด็กไปแล้ว
เบิ่งกันไปเรื่อย
พี่น้องให้แม่น
ส่วนที่พ่อแหละ
ที่นะครับผู้สร้างฐานเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ผ่านเลข400ด้วยเถิดด้วยเถิด
ไปรับรอง ว่ามันจะได้หลายเป็นไหนเนาะ แต่ตอนนี้ขณะนี้ทางตากล้องกับซุปเปอร์ซ่า เบา
เบา
ครับเจ้าชายเป็นลักษณะที่ไปปั้นเนี่ย ไปปั้นไปโอ้ยไปตั้งผล
ไปตั้งผล
เบา
แต่ว่า ข้อได้ข้อว่าเป็นโตได้รวดเร็ว วางหางเลยทุกเรื่อง
ขบวนการตัวนี้180พัน ได้เยอะได้เยอะ ลอยตามลงตามลงเบาๆเทพสมพร
ไปเบิ่งต้อนเพิ่นแง่ต่อให้ยังเรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง
ลงถึงแล้วรุ่นที่ว่าหัว ผมเล่นเล่นเลยเนี่ยรถยิงจริงเล่นเลยซื้อไล่พี่น้องเล่นพันตุงเดือซ้าย ดูไปน้ำกันนะครับเด้อ
13 10เด้อบอกไฟหางใหญ่นะครับ พี่น้องก็ได้ใจไว้ รอผลบางนี้แล้ว
เบาดีลงดี คอยดูคอยเรียนเอาทุกวันไป ทุกวันทุกวัน ทุกวันทุกวัน
ถูกต้องถูกต้อง
ร้อยพันไป อ่องลองด้วยน้องอ่องลองด้วยน้องอ่องลองด้วยน้อง
หางใหญ่กว่าเรา
หางใหญ่กว่าเรา ผมเจอมาแล้ว
ใส่เชือก2อันนะครับเพื่อความ ปลอดภัยแล้วกัน ลากขึ้นนะครับ
เสียตังค์แล้วแต่เวลามีก็เหมือนใช่ไหมน้อง
ใช่
คุย
กันบอกเป็นเรือกัน บอกเพื่อนนี่ละ
ครับเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับถึงจะถึงได้แต่ การว่างหางนี่มันหางใหญ่นี่หนักกระดาษเป็นหกที่เมียได้ฟังได้ค่ะนี่หนักพอประมาณเด้อ ครับนี่หนักพอประมาณท่าน 10 30 เลขที่เราคุยกันนั่นให้ความสนใจมากๆครับ
ขันรอนกับมันโดนแผน นี่คือทีมงานของอเฉลิมพลบังแรกค่ายอเฉลิมพลท่านสจเล่เมืองยโสธรครับ ครับเดี๋ยวจะมอบไม้ให้ทาง เทพปากเก่าๆนะบรรยายคู่กันไปได้ทันเด้อเอาเชิญ มีมาดีคือ
ขุนหางเครื่องประกอบด้วย เสียง
มีประดับหางเครื่องครับ โอ้โอ้ โอ้โห สุดยอด
นี่คือผู้สร้างสรรค์
สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆ โย่ โอ้โหสวย
ความสวยงามประการตาให้พี่น้องได้รับชมครับ
เฮ้ย
งามเหลือเกิน
ยอด
ต่อไปที่ขึ้นขึ้นบนน้อ โอ้โห บั้งไฟที่อยู่บนฐานเป็นบั้งไฟล้านขนาดทอ8ครับนี่คือ บั้งไฟของค่ายอเฉลิมพล นำมาสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องได้รับชมถวายปู่พญาแถน บั้งไฟบั้งนี้เป็นบั้งไฟ
กดให้
บั้งแรกบั้งแรก
ถ่าย
ของค่ายอเฉลิมพล
ขอบคุณหลายๆครับ
กับผมช่างรุ่นี่ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟบั้งนี้จงโชคหมานขึ้นเพียงที่นี่ไปสู่ฟ้าพญาแถน 3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไป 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 ด้วย
ถือว่าสำเร็จนะครับ
ที่นี่แหละตัวหน่อยๆครับ
ทำให้บั้งไฟล้านลำดาบได้
โอ้ยตัวหน่อยๆนะครับไปได้สุดยอดมาก
ให้พี่น้องได้รับชม
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมสุดยอด
แม่นบรรทัดอาบน้ำ เพราะว่านี่คือ
เบิร์ดนะครับ
ขายบังละ25,000
โอ้ โจข้าสู้ครับ
ดันไหลดัน
โอ้ย โอ้ยงามคักนะครับผม โอ้ยงามเหลือเกินครับ
การวางหางนี่ต้องเล่นต้องรุ่นว่าสีว่างหางอยู่เต็มใด
โอ้ยสุดยอดเลยครับผมเฮ้ย สุดยอดมากๆเลยนะครับผม งามเหลือเกินนะครับตอนนี้
เพื่อความรวดเร็ว
รอลุ้นกันต่อไปครับ
จุด
160ผ่านไปแล้วนะครับผม เฮ้ยสุดยอดเลยครับผม
ไป ลำดาบ แต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่สูง
เฮ้ย
ลงดีนะครับ
ลงดีมากๆครับ
แต่หางเครื่องเป็นขาว 185 คะแนน
185 คะแนนผ่านไปแล้วนะครับ
ให้ปรมาจารย์การบั้งไฟฟันธงเลยบอกว่าสิผ่านบ่ครับ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
หางเครื่องก็ดีป่ะ
เดี๋ยวๆ กำลังจะฮอดหลังคาเต็นท์แล้ว
ครับผม ยังเป็นเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ก่อยยกก่อยลดระดับ ตามลงมา
ตามลงมา ตึง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว สุดยอดมากๆ เลยนะครับผม สุดยอด แปดเพียงวะ โอ้โห ดีใจนำนะครับผม นี่ครับ ท่าน สจ.โอเล่นะครับ ดีใจนำเพิ่นบั้งแรกนะครับผม นี่มื้อนี้ลุงหลอดเลี้ยงน้ำทีมงาน อ.เฉลิมพลนะครับ โชคหมานนำกันนะครับ ท่าน สจ.โอเล่ก็มอบค่าน้ำมันรถให้ลุงหลอด ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจนะครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ